ศัตรูตัวแรกของเด็กๆที่ถูกเลือกในภาค Adventure มีสายพันธุ์เป็นอย่างไรบ้างไปรับฟังคลิปนี้กันเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องดิจิมอนนะครับผมก็เป็นหัวข้อที่มีชื่อว่าดิจิม่อนสายพันธุ์คุวากามอนครับผมทีนี้เนี่ยผมเนี่ยตั้งใจจะทำเป็นหัวข้อนี้นะครับแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยผมได้รับคอมเมนต์จากน้องคนหนึ่งมาว่าพี่ครับอยากให้ทำดิจิม่อนสายพันธุ์คาบุเทริมอนด้วยครับซึ่งผมก็คิดในใจว่าทำไมกูคิดไม่ได้อีกแล้วนะครับผม ซึ่งต้องบอกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ผมหลงรักแบบท่านผู้ชมในช่องหมูเก่ง Fantasy มากเลยนะครับก็คือว่าบางครั้งเนี่ยผมคิดหัวข้อใดหัวข้อหนึ่งมาแล้วเนี่ยแล้วท่านผู้ชมมาเสนออีกหัวข้อหนึ่งที่มีความใกล้เคียงกันผมก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราถึงแบบนึกไม่ถึงว่าหัวข้อนี้นะครับไม่ได้เตรียมไว้นะครับผมทีนี้เนี่ยพอมีการเสนออย่างนี้นะครับผมก็เลยตั้งใจว่าจะทำเป็นสายพันธุ์คุวากามอนแล้วก็เดี๋ยวจะแยกไปเป็นสายพันธุ์ของคาบุเทริมอนอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าในส่วนของไอ้2ตัวนี้นะครับมันเป็นสายพันธุ์ที่มีความเกี่ยวโยงกันมาตั้งแต่ยุคโบราณแล้วนะแล้วทีนี้เนี่ยการจะเล่าไอ้2ตัวนี้ให้จบในคลิปเดียวเนี่ยผมว่ามันจะนานมากเลยนะครับก็เลยจะขอแบ่งให้เป็น2วิดีโอกันละกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยววันนี้มาดูของคุวากามอนก่อนละกันเพราะว่าคุวากามอนเนี่ยผมมีการเตรียมเนื้อหาไว้นะครับแล้วก็ของคาบุเทริมอนเนี่ยผมก็มีการเตรียมเนื้อหาไว้แล้วอีกเหมือนกันนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าพอหาข้อมูลไปข้อมูลมาปุ๊บไอ้2สายพันธุ์นี้มีความเกี่ยวโยงกันชัดเจนมากๆเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูความเกี่ยวข้องของมันเบื้องต้นก่อนละกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้ผมไปทวนให้ในอีกคลิปของคาบุเทริมอนด้วยนะครับคุวากามอนกับคาบุเทริมอนนะครับไอ้2ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราดูทรงของมันแล้วมันเป็นแมลงเหมือนกันแต่ว่าเป็นแมลงคนละประเภทครับผมถ้าเป็นของคุวากามอนมันจะเป็นแมลงที่มีชื่อว่าคุวางาตะครับผมซึ่งเป็นแมงกวางแมงกวางตัวนี้มันก็เหมือนกับจะมีเป็นคล้ายๆกรรไกรเนาะขากรามของมันอ่ะเอาไว้ตัดสิ่งนู่นสิ่งนี้ได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นคาบุเทริมอนมันจะมีต้นแบบมาจากแมลงที่มีชื่อว่าคาบุโตะมูชิครับผมซึ่งแปลเป็นไทยว่าพวกด้วงกว่างครับผมด้วงกว่างก็คือเป็นพวกแบบแมลงที่มีงวงมีเขาอะไรพวกนี้ไปใช่ไหมก็คือจะแตกต่างกันแล้วนะครับถ้าเกิดเรามองจากในซีรีส์ดิจิมอนอีกเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันในเชิงที่ว่าตัวของคาบูเทริมอนจะโจมตีเป็นสายฟ้าเป็นหลักนะครับแต่ว่าถ้าเป็นของคุวากามอนมันจะโจมตีด้วยพลังของกายภาพก็คือใช้ร่างกายของมันในการโจมตีนะครับอันนี้พูดถึงในภาพรวมที่เป็นร่างแบบร่างโตเต็มวัยร่างสมบูรณ์ร่างสุดยอดหมดเลยนะครับก็จะแบ่งแยกกันอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่มันแบ่งแยกกันอย่างชัดเจนเนี่ยคือสีของคุวากามอนเป็นสีแดงใช่ไหมสีส้มๆแต่ว่าถ้าเป็นสีของคาบูเทริมอนจะออกเป็นสีแบบคล้ำๆสีน้ำเงินนิดนึงซึ่งเหมือนแบบเอาทฤษฎีมวยมาเล่นนะครับไฟน้ำเงินกับไฟแดงแต่ว่าพอพัฒนาร่างปุ๊บสีมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปแต่ว่าตัวหลักเนี่ยให้เป็นสายพันธุ์คุวากามอนกับสายพันธุ์คาบูเทริมอนมีความแตกต่างกันประมาณนี้ผมว่าเป็นอะไรที่เหมาะมากนะครับเพราะว่าผมอยากจะแนะนำดิจิมอนตัวหนึ่งนะครับก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาของคุวากามอนนะดิจิมอนตัวนี้มีชื่อว่า Ancient Beastmon ครับผม Ancient Beastmon ผมเคยทำเนื้อหาไว้แล้วในตอนของ10นักรบในตำนานนะครับตัวของ Ancient Beastmon เป็นดิจิมอนที่เป็นบรรพบุรุษของดิจิมอนสายพันธุ์แมลงต่างๆนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมว่าส่วนบนมันจะเป็นสีน้ำเงิน ส่วนล่างมันจะเป็นสีแดง อันนี้ไม่ใช่ความบังเอิญครับผม ตัวของ Ancient Beastmon ถือเป็นดิจิมอนแมลงที่มีความสมบูรณ์แบบในแง่ของสปีชีส์แมลงมากๆนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยพอเขาตายไปจากศึกของลูเจมอนปุ๊บเนี่ยพลังของเขาถูกส่งต่อไปยังดิจิมอนแมลงต่างๆนะครับ โดยสายพันธุ์ใหญ่ๆที่มีการแยกย่อย ก็จะเป็นสายพันธุ์คุวากามอน ซึ่งเอาช่วงล่างของ Ancient Beastmon ไปนะครับ แล้วก็สายพันธุ์ของคาบูเทริมอนเอาช่วงบนไปนะครับ เราจะได้เห็นว่าด้านบนนะครับมันจะดูมีความเป็นด้วงกว่างใช่ไหมด้านล่างมันจะมีความเป็นแมงกวางเหมือนเอามารวมกันแล้วก็แยกออกมาเป็นไอ้สองตัวนี้อีกทีหนึ่ง <laughs> เข้าใจไหมมันแบบผมอ่านข้อมูลแล้วแบบตื่นเต้นมากว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองเพิ่งรู้นะครับผมซึ่งตัวของ Ancient Beastmon เนี่ยเขาก็เป็นเหมือนนักรบสปิริตที่เป็นธาตุสายฟ้าอยู่แล้วนะครับพลังสายฟ้านั้นก็อาจจะแยกมายังคาบูเทริมอนแต่ว่าพละกำลังอันมหาศาลที่ Ancient Beastmon มีนะครับเขาก็ส่งต่อไปยังคุวากามอนเนาะเพราะว่าตัวของ Ancient Beastmon ก็ได้รับชื่อเสียงเรียงนามในเรื่องของพละกำลังเหมือนกันนะครับสามารถแบกของที่หนักกว่าตัวเองได้หลายเท่า ถือว่าเป็นที่มาของไอ้สองสายพันธุ์นี้นะครับผมทีนี้เรามาดูสายพันธุ์ตั้งต้นกันตัวแรกนะครับที่ผมตั้งใจจะทำตั้งแต่แรกก็คือคุวากามอนนะครับเริ่มจากการแนะนำคุวากามอนก่อนเลยนะครับผมคุวากามอนเป็นดิจิมอนร่างโตเต็มวัยรูปแบบแมลงประเภทไวรัสนะครับอันนี้บอกได้เลยว่าของสายพันธุ์คุวากามอนเป็นไวรัสเพราะว่ามันเป็นดิจิมอนที่จะสื่อให้เราเห็นว่ามันมีความดุร้ายกว่าคาบุเทริมอนนะครับจากรูปทรงจากสีของมัน เราจะได้เห็นว่าตัวนี้มันก็มีความเป็นแมลงตัวใหญ่ๆนะครับแล้วก็เป็นดิจิมอนที่แบบสีแดง ส่วนของโปรไฟล์นะครับเขาจะระบุเลยว่าไอ้ตัวนี้เป็นดิจิมอนที่เป็นคู่ปรับของคาบุเทริมอนอย่างเป็นทางการนั่นเองนะ สิ่งที่เป็นจุดเด่นของคุวากามอนเลยก็คือส่วนหัวของเขานะครับส่วนหัวของเขาจะมีกรามที่เอาไว้ตัดทุกสิ่งได้เลยนะครับเราจะได้เห็นว่ามันตัดต้นไม้ได้เหมือนตัดเต้าหู้เลยนะครับแล้วก็ร่างกายของเขาเนี่ยด้วยความเป็นแมลงที่มี4แขนด้วยกันนะครับผมเขาก็จะใช้แขนใช้ขาของเขาอย่างเงี้ยในการที่จะโจมตีศัตรูได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็สามารถบินได้ด้วยความเร็วที่ค่อนข้างเฉียบคม แล้วก็ในขณะที่บินเนี่ยเขาสามารถใช้กรามตัวนี้ของเขานะครับในการที่จะตัดสิ่งที่อยู่บนฟ้าได้เหมือนกัน ในข้อมูลยังระบุอีกนะครับว่าสายพันธุ์ของคุวากามอนเนี่ยไม่ว่าจะพัฒนาไปเป็นร่างไหนเขาก็พร้อมที่จะเป็นสายพันธุ์คู่ปรับของคาบุเทริมอนได้หมดเลยนะครับผมท่าไม้ตายของคุวากามอนนะครับก็คือ Scissor Arms นะครับผมก็คือเป็นการใช้ตัวกรามของเขาเนี่ยแหละครับบดขยี้เป้าหมายให้แหลกนะครับอันนี้เขาบอกว่าสามารถตัดของแข็งๆได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวไปดูร่างสมบูรณ์เราจะได้รู้ว่ามันมีการพัฒนาในส่วนของการใช้กรามตัดได้ยังไงนะครับในส่วนของอนิเมะเนี่ยเราจะได้เห็นว่ามันปรากฏตัวขึ้นมาในเกาะไฟเนาะตอนที่พวกไทจิไปถึงเกาะไฟครั้งแรกนะครับแล้วก็บุ้งเข้าโจมตีแบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลยนะครับแล้วก็จะได้เห็นว่าคุวากามอนไม่ได้มีแค่ที่เกาะไฟนะครับที่ทวีปโฟลเดอร์ก็มีแต่ว่าตัวใหญ่ขึ้นแข็งแกร่งมากขึ้นที่เหลือในภาคอื่นๆเราก็จะเห็นแล้วว่าอ๋อมันไปปรากฏตัวเป็นตัวประกอบบ้างนะครับแล้วก็แขนของมันยังถูกใช้ให้เป็นส่วนประกอบของคิเมรามอนในภาค 2 ด้วยก็ถือว่าเป็นดิจิมอนที่มีบทเด่นประมาณหนึ่งนะครับอาจจะไม่ได้เด่นมากแต่ว่าก็ถือว่าเป็นดิจิมอนที่น่าสนใจแล้วก็มีสปีชีส์ร่างพัฒนาร่างแยกนู่นนี่นั่นให้เราได้เห็นกันนะครับผมมาดูร่าง X Antibody ของคุวากามอนกันบ้างดีกว่านะครับผม ร่าง X Antibody ของคุวากามอนนะครับก็เป็นรูปแบบแมลงประเภทไวรัสเหมือนเดิมนะครับผมสิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือว่าเขาจะมีสัญชาตญาณในการล่าศัตรูที่เป็นดิจิมอนวัคซีนโดยเฉพาะครับผมแล้วก็บางครั้งน่ะเขาก็จะไล่ล่าดิจิมอนที่เป็นประเภท Data ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของนิสัยของความเป็นดิจิมอนไวรัสของเขาที่มีความดุร้ายก็จะมีความเพิ่มขึ้นนะครับร่างกายทั้งทุกส่วนของเขาเลยนะครับจะมีความมันวาวขึ้นแล้วก็มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นมีกรงเล็บที่ยาวยิ่งขึ้นเอาไว้ขยี้ศัตรูได้นะครับพร้อมกับท่าไม้ตายที่เพิ่มขึ้นมานะอัน Scissor Arm เป็นการใช้ไอ้ตรงกรามในการบดขยี้ใช่ไหมแต่ว่าท่าไม้ตายใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาของคุวากามอน X นะครับก็คือ Crunch Arm ครับผม Crunch Arm ก็เป็นการใช้มือของเขาในการบีบศัตรูแล้วก็บดขยี้ให้แหลกนะครับอันนี้ต้องบอกว่ามีพลังอำนาจในการที่จะบดขยี้พวกแบบเหล็กต่างๆนานาเนี่ยให้กลายเป็นผุยผงได้เลยถ้าเป็นดิจิมอนทั่วๆไปถ้าโดนบีบธรรมดาพวกนี้ก็จะได้รับบาดเจ็บอย่างหนักถ้าเป็นดิจิมอนที่โดนบีบแขนบีบขาพวกนี้แขนขาอาจจะแหลกเละได้เลยทีเดียวนะก็ถือว่าเป็นดิจิมอนที่ผมบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าคุวากามอนเนี่ยจะเป็นสายเน้นใช้พลังร่างกายมากกว่านะครับก็ส่วนของคุวากามอนแล้วก็คุวากามอน X จะตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีอย่างมากเลยนะครับทีนี้เรามาดูร่างสมบูรณ์ของคุวากามอนกันบ้างดีกว่านะครับผมเริ่มจากโอคุวามอนครับโอคุวามอนเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์รูปแบบแมลงประเภทไวรัสนะครับไอตัวนี้เนี่ยมันเกิดจากการพัฒนาร่างของคุวากามอนนะครับรูปทรงของเขาก็จะมีความใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ในสายพันธุ์ของเขาเนี่ยเขาถือว่าเป็นดิจิมอนที่เติบโตขึ้นมาวิวัฒนาการขึ้นมาเพื่อที่จะต่อต้านกับแอตเลอร์คาบูเทลิมอนน่เห็นไหมมันมีความแบบว่าเป็นศัตรูคู่อาฆาตกันแบบชัดเจนมากแล้วก็เดิมทีเนี่ยตัวคุวากามอนเองเนี่ยจะเป็นดิจิมอนที่มีแบบผิวแข็งแต่ว่าในส่วนของตัวนี้ยังเป็นจุดอ่อนของเขาอยู่นะครับทีนี้ในส่วนของการพัฒนาร่างเป็นโอคุวามอนก็จะสามารถปิดจุดอ่อนตรงนี้ได้นะครับหมายความว่าร่างกายของโอคุวามอนจะมีความแข็งมากยิ่งขึ้นส่วนกรามที่เขาเอาไว้ตัดศัตรูเนี่ยจะแยกออกมาเป็น2แขนซึ่งไอ้2แขนนี้ก็สามารถใช้ตัดศัตรูได้เป็นอย่างดีแล้วส่วนขาของเขานะครับขาเขาก็จะมี4ขาซึ่งอันนี้มันก็จะเหมือนกับเสริมการเคลื่อนที่บนบกของเขาให้ดียิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยโอคุวามอนจะเป็นดิจิมอนที่ต่อสู้บนฟ้าเป็นหลักเนาะจากการที่เขาสามารถบินได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ในส่วนกรามที่อยู่ตรงหัวของเขาอันนี้ก็ยังสามารถใช้โจมตีได้อยู่เหมือนกันนะครับผมในส่วนของการโจมตีเพื่อตัดสิ่งของนู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้นะครับนอกจากที่แขนของเขานะครับที่ปากของเขาที่หัวของเขาเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันท่าไม้ตายของโอคุวามอนคือท่าไม้ตายที่มีชื่อว่า Scissor Arms Omega ครับก็คือเป็นท่าที่มีการอัปเกรดจากของคุวากามอนเข้ามานั่นเองท่าของคุวากามอนเนี่ยจะเป็นท่าที่บอกว่าสามารถตัดของแข็งๆได้นะครับซึ่งถ้ามองแล้วเนี่ยต้นไม้ก็นับเป็นของแข็งๆถูกปะแต่ว่าของโอคุวามอนเนี่ยเขาจะมีการเซตเลยว่าท่าไม้ตาย Scissor Arm Omega นะครับสามารถตัดได้แม้กระทั่งเพชรนะครับผมซึ่งเพชรเราก็รู้เนาะว่ามันแข็งแกร่งแข็งแรงขนาดไหนถ้าสามารถตัดเพชรได้ก็เรียกว่าพละกำลังมหาศาลเลยทีเดียวนะและตัวของโอคุวามอนนะครับผมเขาก็มีร่าง X Antibody เหมือนกันนะครับร่าง X Antibody ของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนกับคุวากามอนเลยก็คือว่าพอกลายเป็นแบบสาย X ใช่ไหมสาย X ของเขาเนี่ยจะดึงพลังความดุร้ายความโหดเหี้ยมในเชิงของไวรัสเนี่ยขึ้นมามากขึ้นแต่ว่าการที่เป็นโอคุวามอน X นะครับมันจะมีความดุร้ายที่มากกว่าโอคุวามอนแล้วก็มากกว่าดิจิมอนไวรัสทั่วๆไปมากขึ้นนอกจาก X Antibody ที่เขาได้รับนะครับ สัญชาตญาณของโอคุวามอน X คือการทำลายล้างการโจมตีดิจิมอนโดยที่ไม่ปราณีใดๆเลยนะครับหมายความว่าถ้าเกิดว่าดิจิมอนที่โดนเขาโจมตีจะมีการร้องขอชีวิตอย่าทำผมเลยไว้ชีวิตผมด้วยอะไรอย่างนี้โอคุวามอน X ไม่เอาไว้นะครับผมเขามีสัญชาตญาณที่ดุร้ายแบบนั้นเลยส่วนกรามของเขาที่เอาไว้ตัดศัตรูครับผมที่ใช้ Scissor Arm Omega ใช่ไหมมันก็จะเพิ่มเป็น3อันนะครับโอ้ปากดูปากของมันแล้วแบบน่ากลัวมาก หมายความว่าอะไรหมายความว่าการโจมตีที่เป็นท่าไม้ตายของดิจิมอนที่ใส่ X Antibody เข้าไปเนี่ยมันก็จะมีอานุภาพรุนแรงอยู่แล้วแต่ว่าในความที่มีอานุภาพรุนแรงแบบนั้นนะครับของโอคุวามอน X คือหมายความว่าการที่เขามีกราม3อันเนี่ยมันสามารถเสริมพลังโจมตีให้กับเขาได้ถึง3เท่าเลยทีเดียวนะท่าไม้ตายของโอคุวามอน X นะครับคือ Scissor Arm Omega ยกกำลัง3ครับ <laughs> เป็นการอธิบายท่าที่น่ารักนะครับผมก็คือมีการโจมตีที่รุนแรงกว่า Scissor Arm Omega 3เท่านั่นเองนะต่อไปก็จะเข้าสู่ร่างสุดยอดของสายพันธุ์คุวากามอนบ้างแล้วนะร่างสุดยอดของสายพันธุ์คุวากามอนนะครับผมคือแกรนคุวากามอนครับแกรนคุวากามอนเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบแมลงประเภทฟรีครับผมซึ่งไอที่เป็นฟรีเนี่ย mark ไว้ก่อนนะครับผมพูดไว้ตอนต้นว่าคุวากามอนเนี่ยแทบทุกตัวเลยนะครับผมหรือทุกตัวเลยเนี่ยมันจะเป็นประเภทไวรัสนะครับแต่ว่าแกรนคุวากามอนเป็นประเภทฟรีได้ยังไงอันนี้ผมก็มีคำตอบให้นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวไปดูข้อมูลของแกรนคุวากามอนก่อนละกันนะครับแกรนคุวากามอนคือดิจิมอนที่เป็นสายพันธุ์สูงสุดของคุวากามอนครับผมก็คือเป็นร่างสุดยอดแล้วนะครับเขาเนี่ยจะเป็นแมลงที่ดูก็รู้ว่ามีความดุร้ายนะครับในโลกดิจิทัลเนี่ยว่ากันว่าถ้าใครไปบังเอิญเจอกับแกรนคุวากามอนเข้าเนี่ยก็สามารถที่จะสวดเตรียมลาโลกได้เลยนะครับเพราะว่าดิจิมอนที่ไปเจอกับเขาเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีชีวิตรอดนะครับอันนี้เราไม่นับบทบาทในภาคคอสวอร์ที่มันโผล่มาเป็นฝูงแล้วก็โดนกำจัดไปอย่างง่ายดายนะครับผมแต่ว่าในเชิงของการต่อสู้แล้วเนี่ยแกรนคุวากามอนถือว่าเป็นดิจิมอนที่ต่อสู้ได้ดีมากนะครับคือจากการที่เขาพัฒนามาจากโอคุวามอนพลังป้องกันพลังโจมตีพลังเคลื่อนที่ของเขาเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลนะครับปกติแล้วเนี่ยจะเจอเขามันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับตัวของแกรนคุวากามอนเนี่ยเขาจะอยู่ในพวกป่าลึกเป็นหลักซึ่งก็ถ้าเกิดว่าเราไปเดินในป่าลึกแล้วก็บางวันเราอาจจะเจอกับแกรนคุวากามอนแล้วเราก็อาจจะไม่ได้มีชีวิตรอดกลับมานะครับอันนี้ก็จะเป็นตำนานที่บอกไว้ว่าอย่าเข้าไปในป่าลึกคนเดียวนะครับผมไม่งั้นอาจจะเจอแกรนคุวากามอนลอบเข้ามาโจมตีก็เป็นได้นะครับแล้วไอ้ตัวนี้ก็ยังย้ำเหมือนเดิมว่ามันเป็นดิจิมอนที่มีคู่ปรับเป็นเฮราเคิลคาบุเทริมอนครับท่าไม้ตายของแกรนคุวากามอนคือท่าไม้ตายที่เมื่อกี้ของคุวากามอนตัดของแข็งใช่ไหมโอคุวามอนตัดเพชรนะครับของแกรนคุวากามอนคือสามารถตัดมิติได้เลยทีเดียวนะท่าไม้ตายมีชื่อว่า Dimension Scissor ครับผมก็เป็นท่าไม้ตายที่มีแรงตัดอานุภาพขนาดนั้นแสดงว่ามีความรุนแรงมากกว่าของโอคุวามอนอย่างไม่ต้องสงสัยนะครับทีนี้กลับมาที่คำตอบว่าทำไมแกรนคุวากามอนถึงเป็นประเภทฟรีไม่ใช่ไวรัสเหมือนกับไอ้พวกตัวอื่นๆนะครับคำตอบคือทุกคนเคยดูคลิปที่ผมทำไหมเป็นคลิป Armor กับ Spirit นะครับ Armor นะครับเขาจะเป็นดิจิมอนที่พัฒนาร่างจากดิจิมอนบรรพกาลนะครับดิจิมอนโบราณมาแล้วอะไรพวกนี้ไป ซึ่งไอ้พวกดิจิมอนโบราณอย่างวีมอนวอร์มอนฮอกมอนอาร์มาดิมอนดิจิมอนพวกนี้นะครับจะไม่มีประเภทหรือเป็นประเภทฟรีพอยุคต่อๆมาเนี่ยจะเริ่มมีการแบ่งเป็นวัคซีน Data ไวรัสนะครับอย่างที่เรารู้จักกันแต่ว่าการที่แกรนคูวากามอนเป็นดิจิมอนฟรีนะครับเพราะว่าเขามีข้อมูลอ้างอิงว่าเขาวิวัฒนาการมาจากดิจิมอนที่เป็นประเภทฟรีตัวหนึ่งครับผมก็คือดีโนบีมอนนั่นเองนะครับผมหรือจะเรียกว่าไดโนบีมอนก็ได้นะตัวของดีโนบีมอนนะครับเขาเป็นดิจิมอนที่เกิดจากการโจเกรสรวมร่างระหว่าง X v มอนแล้วก็สติงมอนใช่ไหม X v มอนกับสติงมอนรวมร่างกันเนี่ยถ้าปกติแล้วจะกลายเป็นไพดามอนซึ่งเป็นดิจิมอนที่มีลักษณะเป็นมังกรนะครับถ้าเกิดว่าพลังของมังกรแข็งแกร่งกว่าจะกลายเป็นไพดามอนแต่ว่าถ้าเกิดว่าพลังของแมลงแข็งแกร่งกว่าเขาจะกลายร่างเป็นดีโนบีมอนครับผมซึ่งดีโนบีมอนเป็นดิจิมอนรูปแบบกลายพันธุ์แต่ว่าเป็นประเภทฟรีนะครับผมแล้วทีนี้เนี่ยดีโนบีมอนนะครับเขาสามารถวิวัฒนาการกลายเป็นแกรนคูวากามอนได้ก็คือว่าอิทธิพลของร่างแปลงนะครับก็คือสามารถแปลงร่างเป็นแกรนคูวากามอนได้แล้วแกรนคูวากามอนเนี่ยนอกจากเขาจะมีสายพันธุ์มาจากคูวากามอนแปลว่าเขามีสายพันธุ์มาจากดีโนบีมอนได้แล้วประเภทของเขาก็เลยเป็นฟรีนะครับผมซึ่งอ้างอิงจากดิจิมอนยุคโบราณไปแล้วก็ไหนๆก็พูดถึงแล้วขอพูดถึงหน่อยนะครับผมถ้าเป็นอย่างไพดามอนเนี่ยถ้าเป็นร่างสุดยอดของเขาก็จะเป็นอิมพีเรียลดามอนนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นดีโนบีมอนก็จะเป็นแกรนคูวากามอนถ้าทุกคนจะงงนะครับยุคสมัยก่อนนะครับดีโนบีมอนเกิดจากการรวมร่างของดิจิมอนยุคโบราณอย่าง X วีมอนสติงมอนอะไรพวกนี้ก็ว่าไปกลายเป็นดิจิมอนกลายพันธุ์ที่มีชื่อว่าดีโนบีมอนพอเสร็จปุ๊บเนี่ยดีโนบีมอนสามารถพัฒนาร่างเป็นแกรนคูวากามอนโดยที่ยังคงสภาพเป็นดิจิมอนประเภทฟรีได้ใช่ไหมแต่ว่าข้อมูลของแกรนคูวากามอนเนี่ยมีมาตั้งแต่ยุคโบราณแล้วนะครับพอมาถึงยุคปัจจุบันเนี่ยคูวากามอนเนี่ยสามารถพัฒนาร่างไปถึงโอคูวามอนที่เป็นดิจิมอนประเภทไวรัสเหมือนกันก็คือเป็นดิจิมอนในยุคปัจจุบันนะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยโอคูวามอนเนี่ยเขาเกิดบอกว่าอยากจะวิวัฒนาการเป็นร่างสุดยอดจะทำยังไงดีนะจะเป็นร่างสุดยอดได้ยังไงดีก็เป็นดิจิมอนสายพันธุ์แกรนคูวากามอนไปเลยละกันนะครับผมก็คือแกรนคูวากามอนอิง2สายครับผมสายปัจจุบันก็สามารถทำได้ด้วยการวิวัฒนาการจากโอคูวามอนแต่ว่าถ้าเป็นสายของยุคโบราณสามารถพัฒนาร่างได้จากดีโนบีมอนนั่นเองนะครับผมไม่งงเนาะนะครับผมก็จะเป็นตำนานข้อมูลของแกรนคูวากามอนแบบนั้นไปนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นแกรนคูวากามอนที่ไม่ใช่แบบยุคโบราณบ้างนะครับผมจะเป็นไอตัวนี้ครับผม ไอตัวนี้มีชื่อว่า Grandis Kuwagamon ครับซึ่งตัว Grandis Kuwagamon นะครับข้อมูลบอกว่าเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบแมลงประเภทไวรัสนะครับอันนี้มันจะเป็นดิจิมอนที่มี X antibody อยู่ในตัวด้วยนะครับในความหมายคืออาจจะเป็น Grand Kuwagamon ที่ได้รับ X antibody แล้วก็กลายเป็นไอตัวนี้ก็เป็นได้นะครับแต่ว่าข้อมูลเนี่ยบอกว่า Grand Kuwagamon ที่อยู่ในป่าลึกแบบที่ผมบอกเมื่อกี้มันมีจำนวนหนึ่งนะครับที่ไม่ใช่เป็นดิจิมอนที่ชั่วร้าย 100% นะครับแล้วก็มันสามารถที่จะเปลี่ยนรูปลักษณ์ของมันให้กลายเป็นแบบนี้ได้นั่นหมายความว่า Grandis Kuwagamon โดยเนื้อหาแล้วเนี่ยเขาเป็นดิจิมอนที่ดีนะครับผมไม่ใช่แบบว่าฆ่าใครแบบว่าไม่รู้อีโหน่อีเหน่เหมือนกับแกรนคูวากามอนนะครับซึ่งก็จะมีแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่สามารถวิวัฒนาการเป็นแกรนดิสคูวากามอนได้เพราะว่าเดิมทีแล้วเนี่ยสัญชาตญาณของดิจิมอนอย่างแกรนคูวากามอนนะมันเป็นดิจิมอนที่ชั่วร้ายอยู่แล้วนะครับแล้วแกรนดิสคูวากามอนเขาจะมี mindset อันนึงในหัวของเขานะครับเขาบอกว่าดิจิมอนไวรัสทุกตัวเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นดิจิมอนชั่วร้ายก็ได้นี่เราเป็นดิจิมอนที่ดีก็ได้นะครับผมก็คือว่าแกรนดิสคูวากามอนก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับแล้วทีนี้เมื่อกี้ผมบอกไปว่า ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปในป่าแล้วเจอแกรนคุวากามอนนั่นคือดวงซวยครับผมเตรียมสวดมนต์ลาโลกได้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นการเจอแกรนดิสคุวากามอนอันนี้ต้องบอกว่าคนที่เจอเนี่ยโชคดีนะครับเพราะปกติแล้วถ้าเจอแกรนคุวากามอนคือตายแต่ว่าถ้าเจอแกรนดิสคุวากามอนเขาจะไม่ฆ่าคุณทันทีถ้าคุณไม่ไปทำอะไรเขาก่อนนะครับนี่ก็จะเป็นข้อมูลที่บ่งบอกว่าตัวแกรนดิสคุวากามอนเป็นดิจิมอนที่ดีนั่นเองนะครับทีนี้ในส่วนของบทบาทที่เราจะได้เห็นก็เหมือนเดิมครับผมเจอกันในภาค Cross War ซึ่งผมก็ไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นร่างสุดยอดที่มี X Antibody นะครับก็คือว่ามันเป็นดิจิมอนที่เป็นลูกน้องของซามิเอลมอนครับผมซึ่งเป็นหนึ่งในกองทัพ Death General ทีนี้เนี่ยของ Grandis คุวากามอนปรากฏตัวขึ้นมาแล้วก็จะแสดง Honey Mode ให้เราเห็นนะครับซึ่งดิจิมอนที่อยู่บนจุดสูงสุดของดิจิมอนที่เป็นแมงกวางเขามารวมร่างกับดิจิมอนที่เป็นฮันดี้บีบอนแล้วก็มีสีเหลืองฟรุ้งฟริ้งอย่างนี้ก็น่ารักนะครับผมก็ Cross War นะครับก็จะแซะๆประมาณนี้ตลอดเวลานะครับสำหรับตัวผมเองนะแต่ว่าข้อมูลของเขาก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่ดีนะเขาเป็นดิจิมอนที่เราจะเห็นว่ามันเป็นดิจิมอนที่ยืนสองขานะครับก็สมกับเป็นดิจิมอนที่ดูมีความเที่ยงธรรมดูมีความเป็นฮีโร่มากขึ้นมาหน่อยนะครับท่าไม้ตายของ Grandis คุวากามอนคือ Grand Killer ครับผมเราจะเห็นไหมว่ามันจะมีคล้ายๆกับ Dramon Killer ของ War Greymon นะครับติดอยู่ที่แขนของเขาซึ่ง Grand Killer นะครับผมก็เป็นการใช้กรงเล็บตรงนี้นะในการที่จะฟาดฟันศัตรูเหมือนกับ Dramon Killer ของ War Greymon เลยนะครับแล้วก็มีข้อมูลอ้างอิงให้ด้วยว่าวิธีการต่อสู้แบบนี้นะครับ Grandis คุวากามอนจะอ้างอิงจากตัว Black War Greymon ซึ่งเป็นดิจิมอนไวรัสแล้วก็เป็นดิจิมอนที่ดูชั่วร้ายเหมือนกันแต่ว่าจะไม่ทำร้ายใครโดยไม่มีเหตุผลนะครับผมส่วนอีกท่าไม้ตายหนึ่งของ Grandis คุวากามอนคือ Grandis Scissor ครับผมมองเห็นแล้วเนี่ยเราจะรู้ว่าไอตัว Grandis คุวากามอนมันก็ยังมีกรามที่เอาไว้ใช้บดขยี้โจมตีศัตรูเหมือนกับคุวากามอนตัวอื่นเหมือนกันนะครับผมท่าไม้ตายนี้ก็มีชื่อว่า Grandis Scissor นะเป็นการใช้ส่วนหัวของเขานะครับผมในการบดขยี้ศัตรูให้แหลกลานนั่นเองนะอันนี้ก็ไม่ได้มีการอ้างอิงว่าจะเป็นการตัดมิติตัดเพชรอะไรพวกนี้ไปแต่ว่าดูจากการที่เขาเป็นร่างสุดยอดแล้วก็เป็น X Antibody ด้วยแล้วเนี่ยน่าจะมีพลังในการกัดที่สูงมากนะครับผมโอเคในส่วนของคุวากามอนที่เป็นร่างตัวเต็มวัยร่างสมบูรณ์ร่างสุดยอดก็จะประมาณนั้นเนาะง่ายๆนะก็คือว่าตัวหนึ่งแล้วก็มี X Antibody แล้วก็เป็นร่างสมบูรณ์แล้วก็มี X Antibody เป็นร่างสุดยอดแล้วก็มี X Antibody ง่ายนะครับแต่ทีนี้เนี่ยผมอยากจะเพิ่มให้อีก2ตัวนะครับผมดิจิมอนที่ จะเรียกว่าเป็นคุวากามอนไหมก็คงได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นคุวากามอนแบบไหนนะครับตัวต่อมานะครับผมตัวที่7ของคลิปนี้นะครับผมขอนำเสนอเบลดคุวากามอนครับผมเบลดคุวากามอนเป็นดิจิมอนร่างโตเต็มวัยรูปแบบ machine ประเภทไวรัสนะครับท่านผู้ชมช่วยดูหน่อยว่ามันมีตรงไหนเป็นคุวากามอนที่เป็นแมงกวางบ้าง คือจะมีเลยก็คงเป็นไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงที่เป็นคล้ายๆตรงกรามที่เอาไว้ตัดนู่นตัดนี่อย่างที่บอกไปนะครับแต่ว่าสิ่งที่เด่นกว่าเลยก็คือมันจะมีมีดของมันครับผมรูปร่างของมันนะผมมองว่าคล้ายเมาส์ด้วยนะครับผมตัวของไอ้ตัวเนี้ยนะครับมันเป็นดิจิมอน machine ที่เกิดขึ้นมาจากข้อมูลดิจิมอนแมลงอย่างคุวากามอนแล้วร่างกายของเขาเนี่ยเป็นโคลนดิจิซอยด้วยนะครับถ้าเขาเห็นว่ามีสิ่งใดเคลื่อนไหวเขาจะพุ่งโจมตีอย่างไม่ลังเลแล้วถ้าเกิดว่าไอ้ตัวเบลดคุวากามอนเนี่ยมันไม่เห็นดิจิมอนเคลื่อนไหวแล้วมีดิจิมอนตัวอื่นเห็นมันแล้วพุ่งเข้ามาโจมตีมันว่ากันว่าเบลดคุวากามอนสามารถตัดร่างของดิจิมอนร่างสุดยอดมาได้แล้วเหมือนกันนะครับผมโอ้โห โหดเหี้ยมมากท่าไม้ตายของเขานะครับผมมี 2 ท่าด้วยกันนะครับท่าแรกมีชื่อว่า Spark Blade ครับก็คือเป็นการใช้คมดาบที่ติดอยู่ที่ตัวของมันนี่แหละครับผมฟันด้วยความเร็วแสงนะครับตัดศัตรูให้ขาดเป็น 2 ท่อนได้เลย แล้วก็อีกท่าหนึ่งคือ Air Knife ครับผม Air Knife ก็เป็นการฟันขึ้นพลังโจมตีที่เป็นคมดาบที่เป็นสูญญากาศนะครับก็โจมตีศัตรูได้จากระยะไกลเช่นกันนะครับไอตัวนี้ก็ดูไม่มีความเป็นแมลงเลยเนาะจากรูปแบบที่มันเป็น machine นะก็อันนี้แต่ว่ามีชื่อคุวากามอนอยู่ในชื่อผมก็เลยหาเจอแล้วก็เอามาแนะนำให้กับทุกคนฟังด้วยประการฉะนี้นั่นเองเนาะไอตัวนี้นะครับปรากฏตัวขึ้นแวบๆให้เราเห็นด้วยนะตอนที่รู้สึกว่าจะเป็นตอนที่โคชิโร่ต่อสู้ร่วมกับไทจิตอนนั้นก็เหมือนเป็นศึกที่ต่อสู้กับเมตาลิเฟคุวากามอนนะครับแล้วก็เมทัลเกรมอนก็สามารถวิวัฒนาการกลายเป็นบริสเกมอนได้ก็จะเป็นสถานการณ์นั้นที่เราได้เห็นว่ามีเบลดคุวากามอนโผล่มาเนาะแล้วก็เข้ามามีบทบาทเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าตัวหลักก็คือตอนนั้นจะเป็นของเมตาลิเฟคุวากามอนนะครับซึ่งก็จะเป็นตัวที่ 8 ของคลิปนี้เลยนะครับผมเมตาลิเฟคุวากามอนครับไอตัวนี้เป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์รูปแบบแมลงประเภทไวรัสนะครับถามว่ามีความเป็นคุวากามอนตรงไหนก็ เหมือนเดิมครับผมตรงส่วนกรามที่เอาไว้ตัดสิ่งของนะครับของแมงกวางก็อยู่บนหัวของไอเมตาลิเฟคุวากามอนเนาะแต่ว่าตัวนี้นะครับว่ากันว่าเป็นคุวากามอนที่มีการอัปเกรดพลังขึ้นอย่างก้าวกระโดดนะครับติดตั้งอุปกรณ์การรบต่างๆนานาเข้าไปที่ตัวของมันแล้วก็เปลี่ยนรูปร่างให้มีความเป็นคล้ายกับมนุษย์มากยิ่งขึ้นความสามารถในการต่อสู้ความสามารถในการเคลื่อนที่ของมันจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลในส่วนของหัวของมันนะครับสามารถตัดของแข็งๆได้ด้วยความรวดเร็วแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์นะครับมันก็จะมีความแข็งแกร่งกว่าตัวคุวากามอนแล้วก็โอคุวามอนโดยภาพรวมเนาะเพราะว่ามันได้รับการดัดแปลงอย่างที่บอกไปนะครับ balance พลังของมันพลังป้องกันพลังโจมตีพลัง speed เนี่ยถือว่าสูงมากนะครับผมก็คือสามารถที่จะต่อสู้กับศัตรูได้อย่างมีความสมดุลนั่นเองนะครับในส่วนของอาวุธที่น่ากลัวของเขาเลยก็คือจะเป็น homing laser ครับผมที่มือของเมตาลิเฟคุวากามอนเนี่ยครับเขาจะติดเป็นคล้ายๆปืนเลเซอร์นะครับก็คือ 5 นิ้วเลยนะเอาไว้ยิงโจมตีศัตรูได้นะครับแล้วก็เป็น homing ด้วยก็คือว่าสามารถเคลื่อนที่ตามจิตนึกคิดของเมตาลิเฟคุวากามอนเพื่อโจมตีศัตรูให้แหลกลานในที่สุดนะครับแล้วก็อีกท่าหนึ่งคือ Emit Blade ครับผม Emit Blade ก็จะเป็นการใช้ตัวเลเซอร์ที่มือของเขาเนี่ยนะครับผมสร้างคมดาบขึ้นมาแล้วก็ฟาดฟันศัตรูได้นะครับถ้าต้องการโจมตีระยะใกล้ตัวของเมตาลิเฟคุวากามอนจะใช้ Emit Blade นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นการโจมตีระยะไกลก็ใช้ Homing Laser อย่างที่ผมบอกไปนั่นเองนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็น8ดิจิมอนที่เป็นร่างของคุวากามอนนะครับอะไรที่มีคุวากามอนผมเอามารวมในคลิปนี้หมดเลยนะครับผมก็จะมี8ตัวซึ่ง8ตัวนี้ผมมองว่าข้อมูลแต่ละตัวก็น่าสนใจนะครับแล้วก็สมแล้วที่เป็นดิจิมอนที่เป็นสายพันธุ์ที่สืบทอดมาจากของ Ancient Beastmon ที่เป็นเจ้าแห่งดิจิมอนแมลงเลยนะครับผมในส่วนของคุวากามอนก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะครับแต่ก็เดี๋ยวจะมีของคาบุเทริมอนต่อมานะครับว่าไอ้2ตัวนี้มันเป็นคู่ปรับกันแล้วเนี่ยข้อมูลจะแบบจะเด่นจะด้อยกว่ากันมากไหมนะครับก็ต้องรอติดตามกันนะครับท่านผู้ชมครับในส่วนของที่ฟังมานี้ท่านผู้ชมนะครับรู้สึกยังไงกับคุวากามอนตัวไหนนะครับคิดยังไงกับดิจิมอนสายพันธุ์นี้ก็ลองแชร์ให้ฟังกันได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าดูแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ